นิดเดียวเองยังไม่พร้อมนึงครับพี่ก็เอามียัดลูกเลยนะ
อะไรอ่ะ
แม็กซ์เซต
แม็กเซส
เฮ้ยแล้วก็หลุดบ่อยจังวะ
หวัดกิ๊
แม่งซื้อกาแฟมาหกไปแล้วครึ่งแก้ว What the fuck
อ้าว ยังไม่ได้ดูดเลยพี่
ไม่อยากกินก็บอก
เออ
ไม่อยากกินดีๆก็บอก
กาแฟไม่ถึงละ
พี่จะทิ้งทำไมวะพี่
กาแฟไม่ถึงแน่เลย ปกตินี่จะซื้อมาแก้วหนึ่ง26 บาท
อันนี้เหมือนซื้อมา13 บาทเลยพี่26แต่ได้ราคา <laughs> แต่ได้ปริมาณ13
ซื้อ
บาทอะ
16 บาทไม่ใช่เหรอ แก้วเล็กกว่านี้16 20 26ไม่ใช่เหรอ ใช่ปะ
ไม่รู้อะพี่ผมไม่รู้ราคา
ได้น้องยะ
อ๋อ
อะไรครับ
ฮะฮาร์ดมาแล้วเหรอ
ยัง
ยังไม่เห็นฮาร์ดเลยพี่
เออยังไม่พูดถึงฮาสักคำเลย
อะไรฮาร์ดเนี่ย
ฮะ ยังไม่พูดถึงฮาสักคำเลยนะ
ใช่เหรอ
ใช่ถามไปเช็คดูเลย
ไม่รู้ครับ
อ๋อเนาะ
จุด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 
อ๋อ ที่เก็บเสียงซ่อมไม่ได้อ๋อนี่ไงซ่อมได้นี่
โวยวายวะ
80
เออไม่ชอบเลยหวัดกินนะ
ทำได้วัยรุ่นโอ้โหกล่องแอบเนาะ โอ้ปืนอย่างเยอะอะ เหลือเกิน
ก็
เนี่ยเสื้อเกราะหายอยู่ไหนอยู่นี่หมดเลย
ดูผมดิดูผมดิ เออ
อะไรผมจัดไว้ผมตั้งนานแล้วไม่ได้ไปหยิบจากห้องนู้นมาเล่นด้วย
อืม
อือหือก็หยิบจากเพื่อนไง
สาบานด้วยเกียรติของ ไม่ได้หยิบเออหยิบจาก
เออหยิบของเพื่อนมาไงเพื่อนตายปั๊บหยิบมาปั๊บเข้าตู้เนาะ
ไม่ใช่คนอย่างนั้นครับไม่ใช่ครับ ไม่เคยครับมีแต่ไปยิงกับพวกมันอะแล้วก็เพื่อนไม่เก็บก็เก็บของมันพวกมันมา
อืม
อะไรเนี่ยเอาให้ได้เลยใช่ปะ
อะไรเนาะ
จำไว้ก่อนนะจำไว้ก่อนตรงนี้มีหนึ่งเซตนะครับ
พี่ดิ้งมา
พักล็อก สักพักล็อกส่วนตัว
พี่ดิ้งไม่ได้เปิดไมค์เปล่า
มันขายอยู่ดีอะแค่นั้นอะ ขายแล้วล็อกส่วนตัวคืนด้วยล็อกทองอ่ะ เนี่ยเงี้ยเงี้ย
ล็อกทองอะไง
เนี่ยเงี้ยเงี้ยเงี้ย ล็อกเนี่ยล็อกปุ๊บ
อ๋อ
<laughs> ล็อกปุ๊บแล้วก็เป็นส่วนตัวเนี้ย เอ๊บ
บอกเช็คกาครับ
<laughs> เนี่ยเป็นส่วนตัวแล้วเนี่ย
ไอเช็คมันเปิดกล่องไม่ได้บอกเช็คออก
<laughs>
มึนจริงๆ
ล็อกส่วนตัวนะ ดูดิโอ้ยอย่างดีละอย่างหรูอะ ปืนที่ตู้กลางแทบไม่มีอะปืนเซ็ตอะ
ไม่เคยไปหยิบปืนตู้กลางจริงๆพอรู้ว่าหยิบไปมันไม่มีอะไรเว้ยมันหยิบมาแล้วมันไม่ได้ของเว้ยไม่ใช่ไม่ได้ของเลยมันต้องมานั่งจัดใหม่เว้ยก็เลยไม่ไปหยิบเลย
ผมหยิบแต่สกาหากาแล้วหาไม่เจอแต่งไม่มี
สกานี้พี่ได้มาจากหน้าบังหมดเลยจริง หลายกระบอกมากเลย
หน้าบังนี่สกาผมเดะ
แต่ไปหา
คาตก
มี ไม่สกาไอตัวหัวฟ้ามันเอาสกาสโคปเล็ก สโคปเล็กมา
อ๋อ
แล้วพี่ก็เอามาใส่ของแต่งที่บ้าน
ปะ ลงบังดีกว่ามีมีดไหม
มีดไม่มีในกล่องไม่มีมีดอยู่หน้ารถกระบะอยู่ในรถกระบะ
แต่บุ๋งนี่พี่เก็บไว้ทำไมเยอะแยะจังเนี่ย ลูกบุ๋ง <laughs> ลูกบุ๋งมีไม่ได้
ลูกบุ๋มมีลูกเดียว ลูกเดียว เอาให้ฮาร์ดหมดแล้วเลย
พี่เอาบุ๋งมาทำไมเยอะแยะเนี่ย
อ๋อบุ๋มพวกนี้เหรอ ตอนไหนวะ
นั่
สี่อันอะ
น
สี่กระบอกอะ
เออพี่ก็บอก ได้มาตอนไหนวะเดี๋ยวเราคิดก่อน
อีกหนึ่งตัวตนฉัน
อืม
อีกหนึ่งตัวตนในตัวฉันหรือเปล่า
อืม
แต่ไม่ค่อยได้ถือ
ลูกบุ๋งห้องกลางมีอยู่บุ๋งมีบุ๋งมีอยู่กระบอกเดียวอะหาก็หาให้วุ่นอะ
เอาเดี๋ยวเอาไปคืนเอาไปคืนแต่ไม่ได้หยิบมาจากห้องกลางนะ
นี่ไงเอเคในแม็กเนี่ยเต็มเลย เอเคในกระเป๋าศูนย์เอเคในกระเป๋านี่
แต่ไม่มีของแต่งอ่ะ ใช่ปะ
กระสุนกระสุนกระสุนเฉยๆไหม
แต่ปืนบุ๋งนี้ไม่ได้เอามาจากตู้กลาง
กระสุนมันเยอะ
เช็ค เป็น
แต่จำได้ว่ากระสุนมันอยู่ในกระเป๋า
ไม่ศพเพื่อนก็เพื่อนฝากมาแล้วก็พี่ไม่เอาไปเก็บห้องกลางพี่ก็มาเก็บห้องนี้มันจะเป็นประมาณนั้นแหละ
กินยาก่อนเด้อ ไม่ไหวว่ะ
เดี๋ยวเอาบุ๋งไปใส่คืนห้องกลางแล้วก่อนเดี๋ยวเข้าหากันให้วุ่น
เป็นไข้หนาวก็นอนกอดตัวเองนะโอ้ย
บุ๋งอยู่ในห้องไหนเอาใส่บอมนะ
อยู่ข้างล่างอะแหละกล่องบอมมาแล้ว
แต่มันมีคนนึงเว้ยทำบุ๋งตกอ่ะ สองบอกสามบอกแล้วอะ ไม่มาเลยนะคนเนี้ย ไอ้กล่องบอมไม่มีอะไรเลยเหรอใครเอาเป็นคนใครเป็นคนดิดเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวทำไมกล่องบอมไม่มีเลย
อยู่ในกระเป๋าเปล่า
อ๋อต้าเป็นคนดิสต้าเป็นคนดิส
กระเป๋าก็มี
โอเค
เมื่อคืนต้าเป็นคนดิส
อ๋อใช่ใช่พี่ตาเป็นคนที่ ปะลงบังดีกว่า
ไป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 
ทำเตียงที่นั่นด้วยดีกว่าจะได้มีปืนเติม
เตียงมีปืนเติมเหรอ ดีครับดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวให้พี่วาดลงคนเดียวดีกว่าห้องเอ้ยแบบลงแบบแป๊บเดียวอะลงแบบก๊อตอะ
ได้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  เดี๋ยวควงพอวะเนี่ยเดี๋ยวดูก่อน
20 40ซัด30 ซัด
พอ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 ชิวเลย
30 ซาร์ด
ชิวชิวเนี่ย
ซาร์ดเลยเหรอ30ซาร์ดเลยนะ
ไป
ไป
เฮ้ยอาหารอาหารลืมอาหารนะ
เฮ้ยเตรียมของไว้ครับเตรียมขึ้นด้วย
เออคราวนี้เช็คคุมเลย
คุ้มด้วยว่ะ
เดี๋ยวพี่ เคลียร์ในบางเอง ทั้งหมดทั้งมวลอ่ะ
ตอนคุมนี่แล้วจะไม่มีใครมาแล้ว เมื่อวานเล่นเน็ตโดนงูฉกขา
โอ้ชกโอ้ชก
แทบขาด
ชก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 
ขาขาดอะเมื่อวานเนี่ย
คนอื่นไม่โดนผมไม่โดน
ก็บอกแล้วหวยออกใครแค่นั้นแหละ แล้วพี่ดิงเข้ามาพี่ดิงเขาไม่เปิดไมค์อะ พี่ดิงเขาไม่อยากพูดกับเราเหรอพี่ดิง
เลทได้แล้ววันนี้ใช่ เดี๋ยวไปเลทเนี่ยครับ
เลทได้ตั้งแต่วันที่1แล้วครับผม
เลทได้ตั้งแต่วัน
<laughs>
ปีใหม่ละ
วันที่1
เราก็รอเนาะ
เริ่มปีใหม่ก็เลย รอคนคนหนึ่งอยู่เนาะ No Phoenix นะครับไม่มี Phoenix ไปนะครับ
ไปเอาข้างล่างเอาก็ได้ฟินิกซ์
คนให้รอก็ใจลอย ส่วนคนคอย
คนคอย
ก็ใจจะขาด
เข้าใจจะขาด
พรุ่งนี้นะพรุ่งนี้ลั่นเลยโอเค ว่าวันนี้พักก่อนนะพรุ่งนี้เลยพรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้วันจริง
พรุ่งนี้ อาจจะไม่ได้เล่นยาวเลยนะนั่น
เมื่ออีกวันมาอาจจะไม่ได้เล่นยาวนะโอ้โห
อาจจะ
อืม
แล้วพี่ว่านก็จะไม่อยู่แล้ว
เออมาเด้อ
มาเด้อกินข้าว
มาเด้อนอน นอนเด้อนอนนำกันเนาะ
นอนเด้อล่ะหลับตาแม่ที่กำ
นะ
ดอกใหม่มาหรือยังเนาะ
หนอนนะหนอนนะหนอ ไอ้นี่เมื่อวานยัง เฮ้ยแหลก
อะไรอะแรงอะไรอะ
ปึ๊บ ไอ้นี่เปิดประตูเนาะ เมื่อวาน
เอ้ย
เอ้า
เดี๋ยว
ประตูโอ้โอ้ เสียเกียร์เทาไปละไปไหนมาพี่ดิง
ฮะ
เฮ้ยถ้าเอากล่องมาซ่อนตรงนี้แล้วทาสีแดงนี่คือแบบ
ไม่ไปไหน สั่งคีย์บอร์ดมาสั่งของมา
แจ่มนะนี่
คุยสั่งคีย์บอร์ดให้ส่งคีย์บอร์ดมา
แล้วมันจะส่งไหมน่ะไอ้60 บาทพี่อะ
โหล อันนี้ซื้ออีกตัวหนึ่ง Attack Shark ยัง
มัน ยกเลิกยัง
ปล่อยแม่งไม่ยกกู้ก็ไม่ยก
ไม่ยกก็ส่งด้วยนะ
สั่งคีย์บอร์ด Attack Shark ที่มันเป็นแม็ก
ไม่ได้ติดอ่ะไม่มีขอ
เป็น X
ไม่ได้ติด
X86 S68 ดิ X68 ที่มันเป็น
เท่าไหร่
Magnetic 700ต่อมัน
ฮะต่ออ๋อมือสองเหรอ
ใช่มือหนึ่งมัน 1,200 1,100 1,200อะ
อ๋อ แล้วถ้าสมมติไอ้พวกนั้นส่งจริงนะพี่ดิงเต็มบ้านเลยนะห้อยผนังเลยนะ
ต่อมันเหลือ 700 ไม่เป็นไรแขวนบอร์ดข้างหลัง
ไม่เป็นไรพี่
พี่เก็บไว้ให้ผมอันนึง
ไปต่อ แบ่งให้น้อง เออ
จริงจริงจริง
เกือบละ
อะไรพี่ฮะแล้วตัวเป็นนั่นเลยสตีฟเลย
<chuckles>
แล้วดูตัวพี่ดิงเป็นสตีฟเลยพี่ว่า
ต้องทำหมวกก็ได้ ได้เช็คไม่ใส่เสื้อ
ใช่เชื่อ
มันโดนเซ็นเซอร์เนี่ย
ลุงบัง
อ๋ออันนี้เป็นเสื้อของ
เอาเสื้อไหม
เดินเสื้ออะไร
เลกิตเหรอ
ใส่เกาะอยู่
ว้าว
เอาชุดพรางไปใส่เอาไปเอาชุดพรางไปใส่
มีเสื้อไหม
นี่ใส่อยู่พี่อย่ามองไม่เห็น
ไม่ใส่มันขึ้นเซ็นเซอร์นะที่ตัวเนี่ย มันขึ้นเซ็นเซอร์
เสื้อไม่ใส่อยู่แล้ว
เออหายแล้ว
พี่ปิดดิพี่ปิดเซ็นเซอร์เลย
ทำไมไม่ใส่เสื้อมันจะได้มีช่องใส่ของ
จริงๆแล้วมันก็ได้เปรียบนะเซนเซอร์ มันขึ้นปะหรือมองไกลๆมันขึ้นเซนเซอร์ปะต้องเปิดเซนเซอร์
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นมองไกลๆไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นถ้าไป
อ๋อ ต้องใกล้ๆใช่ปะ ถ้ามองไกลๆแล้วขึ้นเซนเซอร์เบลอๆนะโอ้เรียบร้อย แล้วสรุปสถานีตำรวจมีคนไหมน่ะ
ตายไปแล้วอีกแล้ว
เช็คยิงตายไปแล้วไง
เหรอ
เด็กเด็กเด็ก
น่าจะใช่
ที่ว่าน
ยังไม่
ชวนเขาลงบังเขาวิ่งกันออกมาถึงแล้ว
อะไร
มันวิ่งออกมาก่อนแล้วนี่ มันวิ่งไปไหนไม่รู้
ยังก็อยู่ในบ้านอยู่เลย
ฮะ
ออกมาแล้วอยู่ข้างหน้าเราเนี่ย
อ๋อเหรอ
แล้วตั้งนานแล้ว
ใครอยู่ในบ้านอะ เฮ้ยผิดคนหรือเปล่า
พี่เห็นใคร
ผิดคนผิดคนน่าจะตาลายนอนน้อย ทำไมคนดูพี่ว่านขึ้นหนึ่งคนอะไร ตัด
ก็บอกอยู่ว่าไลฟ์มัน
ใช่
ตัดเองอันนี้ขึ้นไลฟ์ใหม่แล้ว มีคำว่าหลุดแล้วก็มายมกสองตัว เดี๋ยวก็จะมีมายมกเพิ่มมาทีละตัวทีละตัว
เซิร์ฟลี
มามามาโยนมาให้ผมด้วยว่ะ
5 ทีเซิร์ฟเลย
โอ้ถึงพอดีถึงพอดี
น้ำกินน้ำกินน้ำ
มีอาหารป่ะพี่
มี
Daily Pack Daily Pack ทำไมชอบหาอาหารกันวะทำไมไม่กด Daily Pack กัน
ขี้เกียจรอ
เอาแบ่งไปเดี๋ยว
ลองแล้วกดปุ๊บแป๊บเดียวไม่ถึง10 วิแม่งก็มาละ
พี่มั่มให้ละพี่มั่มให้ละไม่ต้องเคี้ยวอ่ะ ยำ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 
<laughs> น้ำ
ยำ
อ้าปากเลย
เล่นไปเล่นมาสเต็งขึ้นหกแน่แป๊บเดียวอะ
พี่สติง5.2แล้วมั้ง เออ5.2คอนขึ้น3.3เด็ก 3.5
5.3เนี่ย เด็กจะ5แล้วเนี่ย
สเต็งยัง 3.2อยู่เลยเนี่ย
เฮ้ย คอนพี่อะผมว่าคอนมันต้องขึ้นช้ากว่าสเต็งนะพี่ทำไมสเต็งคอนพี่ขึ้นเร็วอะ
ไม่พี่แบกของหนักบ่อยไงแล้วว่าพี่ก็วิ่งตลอดไง
ไม่แต่ของหนักสเต็งมันต้องขึ้นนะพี่
ก็สติงก็ขึ้นไง
ไม่วิ่งถ้าวิ่งถ้าวิ่งถ้าวิ่งบ่อยอ่ะคอนมันจะขึ้นเยอะกว่าสเต็งเว้ย
ถ้าวิ่งบ่อยๆอะ คอนขึ้น
เออ
ถ้าแบกของน้อยแต่ว่าวิ่งเยอะอ่ะมันจะขึ้นคอนเยอะกว่าแต่
ต้องถือปืนแล้ววิ่งอ่ะต้องถือปืนเอ้ย ใครมาตายกลางถนนวะ เฮ้ย
ดูบัตรดิดูบัตรดิ
ตัวเปล่าแล้ว
บัตรไม่มีอีก
อยู่ๆศพชายไม่ทราบชื่อ
ดูชื่อดูชื่อดูชื่อ
เฮ้ยเอออยู่กลางถนนน่ะ ตัวมาเชตัวมาเช
โดนรถชนเหรอวะ
เอ้ยมีผีอยู่ข้างหลังวะวิ่ง alert
ดูชื่ออะดูชื่ออะ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ลงบังหรือเปล่า
ใช่ผมเอาลงบัง
ตัวเปล่านะเราเปลือย
search ดิ search ดิ search ดิ
เอ๊ะสัญลักษณ์คุ้นๆนะ
แม่สั่งเดลิแพ็คเอาสโนมา
เฮ้ยผีเพิ่งตายตรงนี้เนี่ย
ไม่คน
ผมฆ่า
เนาะ
เอ้ยไม่คุ้นตีอะไรไม่รู้ดีวะ
เอายามา
ข
สวยว้า
อน้ำอาหาร เฮ้ย
อะไรอ่ะพี่ดิ้งเป็นสเมิร์ฟเหรอ
เอาแล้วถอดกระเป๋าทำไมเนี่ย
พี่ดิ้งเป็นสเมิร์ฟเหรอเป็นโดเรมอนเหรอ
เป็นเสมอเป็นสตีฟ
โอ้ยเฟรมวิ่งอยู่50เนาะ
ออกเมืองใหญ่มาวิ่ง100อะ
หรือว่ามันโดนรถชนวะ
เหลือ121หันหน้าไปเอาหันหน้าไปบังเกอร์เหลือ120เนี่ยมีคนแน่นอน
100
โดนรถชนเหรอ
เออเด็กจะตันแล้วเด็กจะตันแล้วเด็กจะตันแล้ว
เฮ้ยเสียงผีร้องเสียงผีร้อง
แค่เด็ก 4.5 มันก็เห็นผลแล้วพี่แบบวิ่งพิวจัด
เด็กจะตันแล้ว
เราดูรอบๆก่อนนะเผื่อมันแบบกำลัง
เด็ก 4.8 คอน 4.2
ขุดหีบขุดอะไร
สเต็ง 3.2
ตัดต้นมงต้นไม้
คอน3.3
คอน
5.3 3.3
คอนคอน 3.6
ก็
เต็ง5.6
มันเท่ากันมันขึ้นพร้อมๆกัน
แบกของได้สาม แบกของได้40โลเองอะตัวพี่อะ
ได้ 56 ไอ้เช็ค 58
นี่ขนาดพี่สร้างตัวใหม่นะนี่
ต่างกันนิดเดียว
58
523335
จะสร้างตัวใหม่แม่งก็ไม่ได้ทองแม่งอยู่ในตัวนี้โอนทองไม่ได้
พี่ก็กดเป็นเงินมาวะ
อิจฉาคน 588เว้ยแต่
โอ้ไม่คุ้มอะ
แรกๆเนาะ
588ไม่เข้าเลยนะ
860 ทองอะ
8 ฮะ
เออ
855
หาย
588
588
โหอิน8เลยพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ฮะคอน
5
อ๋อมันขึ้นได้นะ
คอน 8นะเลือดเท่าไหร่นะ
558 อะ
อุ้ยเด็กน่าจะวิ่ง
ไม่อินขึ้นแปดได้นะถ้ากินน้ำยา
ข้าม sector เลยไม่ต้องพักได้อ่ะ
อ๋ออิน8ได้กินอันนี้ไง
วิ่งข้าม sector เลยไม่ต้องพักได้อะพี่ว่า
เลือดแบบโห
ถ้า8 อะ
เลือดเท่าไหร่อะคอนอะ
เอาง่ายๆถ้าพี่ขายทองอะขายทองแล้วซื้อทองอะพี่จะขาดทุนไปประมาณ400,000อะ
อะไรพี่
ถ้าสร้างตัวใหม่ไงบอกให้ขายให้ซื้อให้เอาทองไปขายก่อนอะ
มีประเด็นไหมจ๊ะ
ถ้าขายไปปุ๊บใช่ป่ะก็จะขาดทุนไป250,000แล้วก็ซื้อทองอีกก็จะขาดไปอีก200,000กว่า
รอเซิร์ฟรีค่อยเข้าบังดีกว่ารออยู่ตรงนี้แหละ
เออ เผลอๆมันอาจจะมาออกมาตัดพุ่ม
อืม ระหว่างนี้ก็เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำแป๊บปวดท้อง
ใครเห็น สังเกตพื้นดีๆนะ
เสือพื้นนูนๆนะเว้ย
ไม่
ทำเตียงด้วยเว้ย
ที่พี่เคยเห็นอ่ะมัน
ไปวางเตียงก่อนนะอย่าวางวางไม่เสร็จแล้วอย่าบ่นนะเว้ยเมื่อวาน
วางขอบหน้าผาไว้มันขุด
เตียงบัง
เอาไปแล้ว
อุตส่าห์ทำไว้เช็คว่าทำเตียงที่พังเลย
โอ้โหไข่คุณทำอะไรเยอะขนาดนั้นนะพี่ว่าน
ไม่มันเป็นเศษเศษหมดเลย
เท่าไหร่เนี่ยเท่าไหร่เนี่ยเอามาดูดิเปิด
ถ้ารวมกันประมาณ50ชั้น
โอ้ก็เยอะอยู่นี่
โอ้ยเยอะนะเยอะนะอันนี้พกเยอะนะ
พกเยอะนะ
ผมพกแค่30นะ อยู่ชาร์จ
อะไรไม่ได้ขายเก่งขนาดนั้นไง
สวัสดีครับเฮ้ยเขาได้บอกได้ดูมุมใหม่
พี่ไม่เอามา 400 ชาร์จ
อ๋อแล้วทำไม
มุมนี้ไม่มี
เลยอ่ะพี่ว่าน
มุมนี้ไม่ค่อยมีอะไรครับมุมนี้ไม่ค่อยมีอะไร
หน้าหลักมันไอ้นี่วะมันมายืนใส่เสื้อสีเดิมวะไม่เป็นสีที่ทำไว้
เดี๋ยวผมไปเข้าน้ำแป๊บนึง
บวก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  <laughs> บวกกันหรือเปล่า
จบเสียที ที่เธอทนทรมานอยู่บนทางที่เรา สองคน วางกัน ไปยังฝันสุดฟ้า
เฮ้ยนี่มันเพลงขอบเตียง
เสียงปรับเท่าไหร่ดีอะพี่ไม่ให้มันเข้าอะ
อย่าจากเสีย ที
แบบเสียงพูดเราอะใน
เสียงอะไร
OBS อะลบเท่าไหร่ดีอะ มันเข้าทุกอย่างเลยอะ
ฮะยังไง ก็ด
แบบตอนผมนั่งซดนั่งอะไรเงี้ย
ู ใน OBS ไงว่าถ้าเราลองทำอะไรก็ได้ ลองทำอะไรก็ได้แล้วดูขีดเอาอะว่ามันเด้งขึ้นหรือเปล่า เนี่ยเสียงพี่คอโตได้ยินปะล่ะ
พี่วายมาไหมวันนี้
ไม่ได้ยิน
เออลองเคาะโต๊ะลองทำอะไรดูว่าขีดมันขึ้นหรือเปล่าแค่นั้นอะ
ฮะ ใช้ทองมั่งเดี๋ยวบูด มันไม่ใช่ใช้เลยอะดิ
เปิดไอ้นี่ดิเปิด ใน OBS อะเข้าไปตั้งไอ้นี่ด้วยอ่าฟิลเตอร์อะใส่ฟิลเตอร์ใส่ noise suppress อะเข้าไปยัง
อยู่ใส่ฟิลเตอร์ในนี่เหรอเสียงเหรอ
ใช่ใช่ฟิลเตอร์เสียงแล้วก็เลือกที่เป็น noise suppression อะ
การรบกวน ลดการเสียงรบกวนเนี่ยเหรอ
เออแล้วก็เปิดสัก30ก็ได้-30 หรือ-35ประมาณเนี้ย
ไม่ มันมีแต่แบบ
เปลี่ยนข้างบนตรง method เป็น speed
เอ้าแฟนทาเลอร์ ปีกสปีก
ใช่เปลี่ยนในหน้าฟิลเตอร์จาก method ตรงข้างบนอะที่ให้เป็น
โอเคได้ละ
speed แล้วก็ปรับมันจะมีให้ปรับก็ใส่สัก30 35อย่างเงี้ยแล้วก็ลองก็ได้
แป๊บนึงเด้อเข้าใหม่กัน
เนี่ยเสียงตบมือ
แพนทัล เลอร์
ถ้าตบไกลๆไม่ได้ตะกด
พี่ฮาร์ด
เนี่ยตบมือไกลๆมันจะไม่ได้ยิน
ฮาร์ดยังไม่มานะไม่ได้ยินเสียงเลย แต่วันนี้คุณอาจจะได้ยินเสียง
เปิดไอ้นี่แล้วก็เปิด
แชมป์
แล้วก็ใส่ลบเสียงในสัก2.2 ลบ2.2.5 2.7อะไรเงี้ย แล้วก็ลองฟังดู
แล้วเอาแบบอันนี้ไม่ได้เหรอน้อยแบบอะไรอะ RN อะไรอย่างเนี่ย
ไม่อันนั้นมันใช้ CPU ตัดแล้วเสียงมันหายเยอะเสียงมันดูดเสียงเกิน
อ๋อ
เราใช้แบบปรับเองดีกว่าถ้าใส่อันนั้นอะมันจะหายไปเยอะ
แล้วปรับเองใช้ประมาณ เท่าไหร่
30 30 35
35 32
ลองดูลองเลื่อนดูแล้วก็ดูขีดตรงไมค์อะ
เฮ้ยเข้าเกมได้แล้ว
ลองหยุดพูดก็ได้ตรงไมค์ใช่ป่ะมันจะมีขีดใช่ป่ะเราแล้วเราหยุดพูดแล้วเราลองทำอะไรก็ได้แบบให้ไม่มีเสียงภายนอกอะแล้วดูว่าขีดมันขึ้นเยอะเปล่าเสียงตรงไมค์มันเด้งเยอะหรือเปล่า
ตรงนี้ปะที่เจอกล่องเมื่อวาน
ของพี่แทบไม่เด้งเลย ตัดไว้อะ
ผมมันเด้งไม่อยู่
เด้งอย่าให้เกินครึ่งอะถ้ามันเด้งเกินครึ่งแสดงว่าเสียงเข้า
ลบเท่าไหร่ประมาณลบเท่าไหร่เสียงเข้า
ประมาณ-30 -25มันถึงจะเข้า มันจะมีขีดข้างล่างใช่ปะ
โอเคไป
เนี่ยเสียงดีดนิ้วเนี่ยเด้งไป-10อะถึงจะเข้า
อันนี้เตียงใครนี่
ลองเทสก็ได้
เตียงผมจะวางบูปินไว้อยู่อะ
ไม่รู้
เตียงกับผมมั้งตรงนั้นอะ
ใช่เหรอทุบเลยแล้วกัน
ใช่ ใช่ใช่เตียงกับผม
ที่เลิกนะ
<laughs> ผมลืมที่วางเตียงผมว่ะ ข้างหน้านี้เนาะ
อ้าว
เข้าเกมไม่ได้
เจอบูปินผมไหมพี่
เดี๋ยวไอ้นั้นมาขอซื้อโมดูลอีกตัว <laughs> นายมีโมดูลไหม
กินวางไว้ที่เตียงอ่ะเด้อ
มันน่าจะอยู่ใกล้แค่เนี้ย
บ้านตรงข้ามนี่
เออเดินวนเดินวนสองสามรอบแล้วหาเตียงตัวเองไม่เจอ
โน่นไงอยู่ฝั่งโน้นมาทำไมฝั่งนี้อะ
หาไม่เจอ
อยู่นู่นฝั่งนู้นหลังหินฝั่งนู้นนู่น
กำลังกดแถบอยู่ เอ้ยก็ถึงแล้วก็ถึงแล้ว
อะไรวะนะ วางเอง มีผ้าป่ะขอผ้าหน่อยดิ
ผ้าเหลือชิ้นหนึ่งพี่
เอามาเอามาเอาหมดอะ
โอ้ย พี่ช่วยด้วย
อะไรต่อยมันดิ
ฟันไม่โดนนะเด เออ
นี่ไงได้ผ้าละ เอ๊ะ เฮ้ย ไม่มีผ้าเช็คผีแม่ง drop ลูกตาอันเดียว ไอ้เวน
มาเด้อมาเด้อ
ได้ผ้ายัง
ผีแม่ง drop ลูกตาอันเดียว
มาครบยังนี่
สกิลก่อนเด้อพันแผลปั๊มคิวเนาะ
อะไรอะทำไมผีไม่ drop เสื้อผ้า
<coughs>
นึกว่าจะได้ผ้า เอ้าแล้วทำไมมีดมันออกมาเอ้า ฮะ มีดอยู่ในปืนอยู่ๆมันออกมาอยู่ข้างนอกได้ไงอ่ะ
บักกันบักกันบักกัน
โอ้
โอ้เป็น
เกมดี
วันนั้นตกหมดเลยอะผม อันเนี้ยเอาปืนมันมาแล้วมันเด้งตกหมดเลย
แล้วเช็ควางของไปพื้นนี้มันไม่หายเหรอ
ไม่หาย ถ้าไม่มีคนมาพี่แน่ใจแต่ถ้าวางไว้ในกระเป๋าอะ
แน่ใจ ถ้าไม่มีคนมาหายอะดิ
ไม่เราเล่นใกล้ๆอยู่แล้วนี่
เฮ้ยมีคนแฮก มีคนแฮก
โอเค
เอาดิยิงดิยิงดิ
ไม่เห็นตัว
ไปดูแล้วรอก่อนไปดูแล้วรอก่อน
เราดูข้างนอกก่อนดูข้างนอกก่อน
อยู่ข้างในป่ะพี่
ไม่แฮกหน้าประตูเลย
แฮกที่ไหนแฮก
หน้าประตูเลย
แฮกหน้าประตูอยู่ดูข้างนอกก่อนดูเพื่อนก่อน
ตรงนั้นขอรี stamina ก่อนเด้อ
เนี่ย โอ้แม่งดึงมีดออกมาเองอีกแล้ว
มาตัวเดียวเหรอวะ
ยิงยังอะ
ยัง รอดูมันก่อนรอดูมันก่อนรอให้มันแฮกให้เราก็ได้